โอเค ก็สวัสดีนะผมก็มาพบกับ Creeper TNT อีกรอบหนึ่งเนี่ยผมก็วันนี้เนี่ยผมเราก็จะมาอยู่ใน map กระโดดพิซซ่านะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่ง่ายมากเนี่ยผม ซึ่ง challenge ครั้งนี้นะครับผมอ่าอันนี้เดี๋ยวขออ่านอะไรแป๊บ
เพราะคนมันบ้าไปแล้วเขาจับทุกคนมาทำพิซซ่าหมดเลย
อ่า
เดี๋ยวฉันจะพานายช่วยออกจากที่นี่นะ
โอเค อ่า พอขวมโหดมากเดี๋ยว ฉะนั้นนะผมวันนี้ผมจะมาทำ challenge ห้ามตายสิบครั้งนะครับผมภายใน map เดียวนะครับผม มาลองกันเลยนะครับผม ห้ามตายสิบครั้ง อือหนึ่ง อือสอง ห้ามตายสิบครั้งอ้ายไปเลยเหลือเก้าครั้งว่ะทุกคน เหลือเก้าครั้งเหลือเก้าครั้งแม่งเอ้ย มาก็เอาเลย <laughs> มาก็เอาแล้วอ่ะโอ้โห เฮ้ยหนึ่ง สอง สาม สี่โอเค ห้ามตายเนี่ยผมอันนี้เหลือเก้าครั้งนะตายสามารถตายได้อีกเก้าครั้งเนี่ยผมไม่งั้นจะจะ เชี่ยขนาดง่ายๆยังไม่ผ่านเลยกูโอ้ เหลืออีกแปดครั้งครับทุกคนเหลือแปดครั้ง อือ เบคอนนำที่ เบคอนนำเออ อืม เออเดินไปเลย รอดไง รอด โอ้โห ตบฟักเดี๋ยว เชียอะไรวะเนี่ย โตเมโทเอ่ออันนี้ห้ามโดนกลมๆเลยอ่ะนำดิ อือ แมปแมปเอ่อ อี พี ก็ไม่ค่อยเก่งกระโดดนี่อย่าพูดถึงเลยฮะเกลือกะกะกังกังเกลือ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 พูดเลยช่างแม่งมามา เกลือ โอเค เดี๋ยวนะ
นายดูที่ห้องครัวนี้สิ มันใหญ่กว่ากำแพงไททันอีกนะ
โอ้โห
นายต้องรีบออกไปจากที่นี่
ขนาดห้องครัวเจ้านี่ช่างใหญ่ใหญ่ยาวซะเหลือเกินเอ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละ อ่ะแล้วก็ต้องโดดนี้นะครับผมตอนนี้น่าจะเหลือเจ็ดครั้ง โอ้
ช่วยกูด้วยเพื่อนช่วยกูด้วยยังไม่อยากเป็นซุกี้ยากิ
ไม่นะสมชาย ไม่มันเกิดอะไรขึ้นกับนายสมชายโอ้ไม่นะนายไม่น่ากลายเป็นซุกี้ยากิไปแล้วนาย อ้าวไอ้นี่อีกแล้วแหละ
นายต้องผ่านที่นวดแป้งของพ่อครัวไปให้ได้ ระวังอย่าให้มันโดนตัวนายนะ
โอ้แค่นี้เองเฮ้ย ยังไงก็หลบได้ครับ easy เอ้ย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 ตัวเฮลตก
เฮ้อโดนบดไปซะไอ้หนู
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเชี่ยกันแล้วกูเอ้ย เอ้ยเป็นกันแล้ว โอเคต่อไปโดดจานอันนี้น่าจะง่ายอยู่หรือมั้ง อ๊บ ชึบ อึ๊บเฮ้ยบอกเลยไอ้ไม่เกือบละ โดดอะไรชึบ ชึบอ่าเยี่ยมไปเลยโดด เส้นพาสต้านะครับผม อือทายากอือโดด เขาให้เดินไต่ๆใช่ไหมไม่ฮะผมโดด ถอยอ่ะเกือบละ เสียวมากเลย กลัวไปเริ่มใหม่ โอเคเนี่ยก้อนน้ำแข็งอะ ก้อนน้ำแข็ง infinite หรือไงเนี่ยมันลอยได้ด้วยเนี่ย โอเค ฮึบโอ้โหไอควันมาข้างล่างเลย ซอสมะเขือเทศหกก็อย่าไปโดนมันอุ๊ย ไม่ผมไม่ไว้ใจอ้าวเต็มเลยฮะ มีดเพียบเลย โดนก็ไม่ได้แล้วก็ต้องโดนสิ อุ๊บอย่าตกลงไป เฮ้ยเออ นี่มันห้องอ่าห้องครัวไททันหรือไงวะเนี่ยดูท่อครัวมันสูงเท่าไททันหกสิบเมตรมั้ง โอเคโดดไป อ่าสตีเบคอนคุง ต่อไปนะครับผมอ่าโดดอย่างนี้เนี่ยเรียบร้อยอู้ เห็นศักยภาพมันแล้วไม่นะเราก็กลัวอยู่แล้ว โดดเส้นกลาง ชึบ ชึบอู้อ่ะอู้เหลือเจ็ดรอบยิบหายแล้ว ไม่เป็นไรแค่เจ็ดอีเจ็ดรอบเอง เราตายไปสามรอบมั้งนะ อึ๊บ อู้ยเสียง เฮ้ยอ่า ไอ้เหี้ยง่ายๆขอให้ผ่านเถอะขอร้องเอ้ยเยี่ยมเลยจ้า กลัว เฮ้ยมันแบบ ถึงมันจะดูแบบง่ายๆทุกคนแต่แบบผมมองถ้าเป็นแบบว่าเหมือนแบบโจทย์คณิตศาสตร์เลยทุกคน โอเคตายเจ็ดครั้งอะไรกันที่นี่
ก็ไม่อยากให้ทำหรอกนะ แต่ว่านายต้องปีนผ้าใบละข้างร้านไป แล้วก็ขึ้นไปหาทางออกให้ได้นะ
อ่าแค่นี้เอง โดดได้แล้วอื้อ อื้อโดด โดด โดด แล้วก็โดดเอ้ยเกือบ เกือบได้หกรอบ เอ้ย ฝนเก่ามากเลยอะร้านพิซซ่ากี่ปีวะเนี่ยสนิมเกิดเลย เฮ้ยเออเสียวแบบโดดแต่ละรอบโคตรเสียวอะทุกคนเออ เพิ่งเล่นเนี่ยนะ เจ็ดรอบไปเจ็ดรอบไม่เป็นไร ตายครั้งนี้เหลือหกรอบจำขึ้นใจไว้ อือ อือพิซซ่านี่ดูน่ากินยัง มันเปื้อนเลือดอะข้างในเข้าได้ไหมนี่เฮ้ยยอมโดดไปอ่าอ้าวมีวูบเข้าไปเลย อะไรอ่ะ
เราเจอกันอีกรอบแล้วนะยายหนู ที่นี่แหละเป็นที่ทำเอาคนไปทำพิซซ่า
นี่เหรอเอามันนี่เหรอพิซซ่าไส้มนุษย์นะ
เธอต้องรีบหนีไปให้ได้นะ สู้ๆ
เอ้ยเจโดลิกเซอร์ไอ้ ไอ้โคตรแรงเลยถ้าโดนไปเนี่ยทีมีทีตายอ่ะไอ้ โอเคประตู โอเคโดดไปนะครับผม ฮึบ ฮึบเล็ก โอ้โหสนิมเกิดมาก โอ้น้ำมันสมพงษ์กับสมศักดิ์นี่ โอ้ไม่นะใครทำนายงี้นี่ไอ้สมพงษ์ข้าขอโดดไปนะ สมพงษ์หัวโล้นขอโดดไป อือ อือ อือสมพงษ์อ่าสมศักดิ์ไปขอด้วยอ่า ผู้ใดดิ
เราเจอกันรอบที่ร้านแปดแล้วนะใจหนู
อ่า
ข้างหน้าแหละคือทางออก รีบไปให้ไวที่สุดเลยนะ
โอเค ไปเออเออไอ้เหี้ยโดดเองเหลือหกรอบโอ้ โอเค โอเคหกรอบ คลิปนี้จะจบเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ เอ๊บ แต่ดีจะได้คนดูจะได้แบบไม่อยู่ยาวนานอ่ะ จะได้ไม่เบื่อครับ โอ้ นมันสมปองนี่นะโหเรียกซิสโบราณเลย <laughs> สมปองโหลดกองตาย ตั้งชื่อฉายาให้ เอ้ย เอ้ย โอ้โห สมพอสมปองกูไปแล้ว อืม สมศรี ฮีเรืองแสง ไป ขึ้นรถ อย่าตกกับรถแล้วพอ เรียบร้อย ว้าว ในที่สุดเราก็กลับมาถึงบ้านเราสักที แล้วบ้านเราอยู่ไหนวะ เออ อ๋อ อยู่นั่นไง บ้านบ้านบ้าน ถ้างั้นเราไปตรงนั้นกันเลย โอเคนะผมก็ทำการเซฟที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ อุ้ย อู้จำคน อุ้ย อ่ะ เดี๋ยวนะ ทั้งหมดเป็นแค่วอลเปเปอร์เหรอเนี่ย โอ้โห คิดซะแบบตึกดี โอ้โห แม่งเป็นวอลเปเปอร์นี่เอง ก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ผมขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ก็คลิปนี้อาจจะสั้นไปหน่อยนะครับผม แล้วก็ขอโทษด้วยที่ผมไม่ค่อยได้ทำคลิป เพราะว่าช่วงนี้มีเรียนแล้วมันโรงเรียนก็เปิดเทอม อื้อ อื้อ สบปกอ่ากูตายครับผม <laughs> ก็ช่วงนี้ก็ คลิปอาจจะไม่ได้ค่อยได้ลงเท่าไหร่นะครับผม ก็ผมก็จะพยายามหาคอนเทนต์ดีๆ แล้วก็หาเรื่องดีๆ มาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ผมขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย โดดแล้ว ไปไปไปโดด อื้อหือ มาละ